สบายตรงไหนก็เอาใจไว้ตรงนั้น แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้น ธรรมดา ให้มันเป็นไปอย่างนั้นเองนะ โดยไม่ต้องคิดอะไร แต่ทีนี้แม้ทำอย่างนี้ ใจก็อดจะฟุ้งไม่ได้ ถ้าอดไม่ได้ก็ไม่ต้องอด ก็ต้องปล่อยให้มันฟุ้งบ้าง ตามใจเขาไปก่อน แต่อย่าตามใจมากพอเรารู้ตัวก็เอามาเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ นิ่งใหม่ ถ้าเรานิ่งเอาไปอีกแล้ว เพิ่งนิ่งได้แค่5 วิ เอาไปแล้ว10 นาทีก็ช่างมัน รู้ตัวก็มาอีก5 วิ เริ่มต้นใหม่ อย่างง่ายๆ เดี๋ยวเวลาแห่งความฟุ้งมันก็จะลดลงมา แล้วมันก็จะมาเพิ่มเวลาแห่งความไม่ฟุ้ง มันก็มาทดแทนกัน เพราะเราเป็นคนธรรมดา เราก็ตั้งแบบคนธรรมดานะ คนธรรมดาก็มีฟุ้งมั่งง่วงมั่งเมื่อยมั่ง มืดมั่งอะไรต่างๆเหล่านั้น ก็ให้ ทำแบบธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ย ที่ถ้าทำอย่างนี้แล้วในใจมันก็จะสบาย มันไม่เหมือนกับ ถูกอยู่ในกรอบจนเกินไป แค่อยู่ในรูป แต่ไม่ถึงกับอยู่ในกรอบเกินไป คล้ายๆเราอยู่ในเส้นรอบวง แต่เส้นรอบวงนั้น ขยายกว้างออกไป มันก็ยังอยู่ในเส้นรอบวง แต่เป็นเส้นรอบวงที่ขยายออกไป คือ ยังอยู่ในลู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็แค่นิ่งอย่างเดียว พอเรานิ่งอย่างเดียวใจมันก็สบาย ตรงสบายนี่แหละ มันก็จะ วูบวาบเกิดขึ้นภายใน ซึ่งเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับเรา